Dinner. don't so dinner when run away last dinner. That's my fiscal year. I back Way back in love take two. E อร่อยตัวเบาแบบคิมต้องมีเลย CP Delight เกี๊ยวกุ้งพร้อมผัก3สีอร่อยกุ้งเต็มตัวได้ประโยชน์จากผัก3ชนิดเลยนะคะและที่สำคัญ130แคลอรี่เท่านั้นแถมตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ49บาทเท่านั้นจากราคาปกติ59บาทนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่21มกราคมนี้เท่านั้นนะคะรีบไปซื้อกันเลยค่ะดูข้อมูลด้านล่างน,นี้ได้เลยค่ะ CP Delight อร่อยตัวเบา โอ้ยยกล้อเลยหรอยกล้อสิโอ้โหห <h isa muffin initiation> ลังไงหลังนะโอ้โหโอ้โหอีกทีัก Wow, you color it. You color it. It's a dirty tongue. Blue, okay. Together, together. Touch it. Together. Boom, boom, boom. Don't wait, look. Yeah. You know what you do? She can